พร้อมนะ เสียง ไฟ 5 4 3 2
พี่ทอม พี่ทอม
เฮ้ยทำไมพี่หนึ่ง
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่นะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
โทรเรียกรถมาเร็ว
เกิดอะไรขึ้น พี่เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยอ่ะแกยังหายใจอยู่ไหมอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่ทอมไม่หายใจแล้วว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวินาเรากลัว
ให้แม่งตายเลยก็ดี
เฮ้ยทำไมพูดงี้วะ
เฮ้ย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  ใจเย็นก่อนนะเว้ย แต่กูอยากให้มันตายอ่ะ แต่กูไม่ได้เป็นคนฆ่ามันนะเว้ย
เฮ้ย นี่มันถุงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนดูดิ เชี่ยนี่มันสารหนูนี่หว่าเฮ้ย
เดี๋ยวไอ้เต้มึงหรือเปล่า หรือว่าเป็นมึงวะที่เอามายัดใส่กระเป๋ากางเกงกูอ่ะ
ใจเย็นก่อนดีวะเดี๋ยวเรารอตำรวจมาก่อนดีกว่า
เฮ้ยแล้วสรุปนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กูว่า มีคนฆ่าครูทอมว่ะ
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน
หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะว่าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา